สร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน
เพื่อเนรมิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้กับตัวคุณเองและคนอื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเนรมิต
เกมเนรมิต
ทุกคืนวันเสาร์นะครับ 4 ทุ่มครึ่งทางทรบ 5 แห่งนี้นะครับ ด้วยคอนเซปต์ของรายการคิดสร้างสู้ให้นั่นเอง
และของรางวัลของเรานะครับก็เป็นของรางวัลที่ผมเชื่อเลยนะว่า ทุกท่านต้องอยากได้ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
นั่นก็คือบ้าน SCG Harm ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 12 ล้านบาท
12 ล้าน
โอ้โห
วันนี้มีผู้ที่ร่วมในรายการของเราและร่วมอยากได้ถึง
ครับ
70 ท่านด้วยกันเป็นนักศึกษาหน้าใส
ครับ สำหรับน้องๆทุกคนนะครับจะมีคะแนนอยู่คนละ 1 คะแนน เกณฑ์การตัดสินของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญชมได้เลยนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับโจทย์จากทางรายการเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใดก็ได้ในประเทศไทย โดยมีงบประมาณในการก่อสร้างทีมละ 500,000 บาท เกณฑ์ในการตัดสินได้แก่ 1. ฟอร์ม การก่อสร้างที่มีรูปลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ลงตัว กลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อม 2. ฟังก์ชัน ประโยชน์ใช้สอยที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ 3. Inspiration แนวคิดและแรงบันดาลใจในการออกแบบสำหรับการให้คะแนนจะได้จากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน ท่านละ 10 คะแนน รวมเป็น 30 คะแนน และจากผู้ชมในห้องส่งอีก 70 ท่าน ท่านละ 1 คะแนน รวมเป็น 70 คะแนน คะแนนรวมทั้งสิ้น 100 คะแนน
และนั่นแหละครับก็คือเกณฑ์การตัดสินนะครับของรายการเกมเนรมิตของเรา
ครับ
แล้วโจทย์ของเราในวันนี้คือ เพื่อสัตว์ครับ และสำหรับวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
ทำไมครับ
คู่แรกนี้นะครับพี่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะโคจรมาเจอกันได้แล้วสนิทกันได้เขาเรียกกันว่าคุณแม่คุณลูกเลยนะ
แม่ลูกเป็นคู่แม่ลูก
คู่แรกของเรานะขอเชิญพี่เอกกี้และน้องนิกกี้ครับ มาเลย ครับ
สวัสดีครับ
มาคุยกันหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ต้องยืนข้าง
พี่บวยแล้วล่ะ
พี่ต้องยืนข้างพี่ท็อป
ทำไมไม่ข้างพี่บวยล่ะ
ไม่เป็นไรเขามีเมียแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับวันนี้
สบายดีครับวันนี้เราแต่งตัวมาเป็นคอนเซ็ปต์ด้วยนะครับ
ยังไงบ้างครับผม
วันนี้เราจะทำเพื่อสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็เป็นตัวแทนนี่ดูจากเสื้อเป็นตัวแทนของสัตว์
นี่คืออะไรครับ
เก้งกวาง
สัตว์เนี่ยเก้งกวางแล้วก็เป็นสัตว์
ชอบอ่ะ
บางที
ชอบคุณแม่อำตัวเองอ่ะ โอ้ยชิงระเบิดก่อนเลยอ่ะ
ลำบากเขาไม่ลำบาก
แล้วหนูเป็นไรลูก
แล้วคุณลูก
ผมนะครับ
เป็นอะไร
วันนี้ผมเป็นดาวเมเยอร์
ดาเมเชียน
โอ้ย
อันนี้ตั้งใจหรือมุก
พูดผิด
พูดผิดจริง
เขายังเด็กไง
เขายังเด็ก
อยากรู้ว่าทำไมถึงเรียกพี่เอกกี้ว่าคุณแม่
คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเราจัดรายการ
ครับ
เฮเซชั่นด้วยกันครับแล้วก็ในรายการเนี่ยจะมีน้าเน็กมีพี่เอกกี้มีพี่เดี่ยวแล้วก็มีนิกกี้
ครับ
ก็มี
เสียสละตัวเองเป็น
ใช่
อ๋อเหรอ
ดูอบอ้อมอารีมากที่สุดเลยบวย
จริงเหรอครับ
ตอนแรกนี่เขาอยากเป็นพ่อตอนแรกเป็นแม่
เอาประจำที่ครับเอกกี้และนิกกี้
ครับ แม่เป็นไงครับพี่คู่แรกก็สนุกสนานแล้ว
มาถึงทีมที่สองนะครับเรียกได้ว่าผมก็ภาคภูมิใจเหมือนกัน
ครับ
เวลาเราจะเชิญแขกรับเชิญเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าพื้นฐานนิสัยชอบออกกำลังกายคู่ซีปากดีและใจโอบอ้อมอารีพบกับภูมิและเพชรจ้า สุดยอดมากสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับพี่บวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามายืนกลางเวทีหน่อยสองคนมาสนิทกันได้อย่างไรครับถึงมาเป็นคู่แข่งขันร่วมกันได้ครับ
ก็จัดรายการวิทยุด้วยกันมาประมาณ 8 ปีแล้วครับ เป็นคู่หูดูโอกันภูมิเพชรจ้าเปรียบเสมือนกับดีเจนรกกับอเวจีมาปะทะกัน
โอ้โห
อย่างนี้เลย
ไม่มีใครขัดกันเรียกได้ว่าสุมไฟกันเลยทีเดียว
ส่งเสริมกันครับส่งเสริมกันลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ
แล้วมีทะเลาะกันบ้างไหมครับ
ไม่เคยมี
แล้วก็ในชีวิตทำชั่วมาเยอะเคยทำความดีไปเนรมิตสาธารณประโยชน์ต่างๆ บ้างไหมครับ
หนังหน้าเราไม่ให้กันนะ เราทำมาเยอะครับ
คืออย่างนี้นะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเห็นจากเสือครับทั้งสองคนดูเป็นวัยรุ่นนะเฮลเฮลซ่าซ่าก็เลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะว่าโจทย์ของเราในวันนี้นะครับคือเพื่อสัตว์คุณสองคนมีความผูกพันกับสัตว์บ้างหรือเปล่า
คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราสองคนเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์จริงๆเลี้ยงหมาจริงเข้าใจจริงๆ
ครับ
ไม่เหมือนสองคนนี้หรอกครับมาสร้างภาพในรายการอะไรอย่างนี้เนี่ย
เลี้ยงอะไรเลี้ยงอะไร
เลี้ยงปลากัด
แอบฟังอยู่ข้างหลังเวที
ครับ
พี่แซวว่าอุ้ยนี่คนนั้นดันเมเชียนคนนี้มีลูกหมาคนนี้แต่งตัวสไตล์หมาใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับพี่เพชรจ้า
คอนเซ็ปต์
เหมือนคำชม
ไม่ใช่แต่งตัวอย่างเดียวนะครับ
เห็นบอกว่าชอบเลี้ยงหมาใช่ไหมฮะช่วยเอาออกมาจากปากสัก4-5 ตัวได้ไหม
โอ้ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งทะเลาะกันครับอย่าเพิ่งทะเลาะกันเอาเชิญจับที่ก่อนเลย อย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกัน เอาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวดูที่ว่าแต่ละทีมมีโจทย์ก็คือว่าสร้างสาธารณประโยชน์เพื่อสัตว์คือว่ามีสัตว์อะไรในดวงใจแล้วจะไปสร้างเนรมิตที่ไหนนะครับเริ่มจากทีมแรกก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปชมคู่แรกนะฮะพี่เอกกี้และน้องนิกกี้ว่าเขาจะไปเนรมิตที่ไหนเชิญครับ
จากโจทย์เพื่อสัตว์ทั้งคู่ก็ออกเดินทางเพื่อไปหาแรงบันดาลใจในการเนรมิตกันที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดนครพนมโดยทั้งคู่เลือกที่จะเนรมิตให้กับน้องหมาที่โชคร้ายเมื่อมาถึงก็สอบถามข้อมูลต่างๆรวมถึงความต้องการเร่งด่วนจากทีมสัตวแพทย์ซึ่งมีน้องหมาอาการสาหัสต้องการรับการผ่าตัดรักษาเป็นจำนวนมาก
เท่าที่ดูแล้วมันยังค่อนข้างอิเล็กทริกขาเนอะ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องหนึ่งที่ทำให้น้องหมาหลายๆตัวมีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิม
จากลำบากนะครับก็เป็นห้องพวกเราทำให้เขาสดใสนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่นิกกี้นะครับแล้วก็พี่เอกกี้จะทำนะครับนั่นก็คือห้องผ่าตัดให้น้องหมาก็เราทำมันทึบๆนะครับแล้วก็มีแอร์ให้หมอผ่าตัดหมาอย่างสบายด้วยเราได้รับแรงบันดาลใจแล้วไปมามีจัดชุดใหญ่อย่างดีนะครับน้องหมาจะมีชีวิตใหม่
อินเทรนด์มากๆนี่คือด่านกักกันสัตว์นครพนมใช่ไหมครับ
ทำไมถึงเลือกที่นี่ครับพี่เอกกี้
ได้ยิน ช่างแต่งหน้า
ครับ
เมาให้ฟังว่านี่พี่เอกกี้เนี่ยน้องหมาเนี่ยนะถูกจับแล้วแบบถูกจับมาอย่างทรมานมากเลยไปขาย
ฝั่งนู้น
ใช่นะฮะแล้วก็พอตำรวจไปตรวจเจอเนี่ยมันก็ถีบ
ขับหนีตำรวจไงตำรวจตามนี่ขับหนีถีบกรงน้องหมาตก
ใช่ เราได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเขาเป็นเพื่อนร่วมโลกแล้วทำกับเขาอย่างนี้ทำไมเพราะฉะนั้นคือช่วงเวลาต้องเร่งด่วนมากตอนนี้แหละที่เราจะต้องช่วยเหลือเขา
ผมอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนที่เดินเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับภาพที่เห็นกลิ่นที่ได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือเป็นที่ที่แบบ
จริงๆแล้วอันนี้ต้องยอมรับนี่ไม่ได้ขี้โม้ครับแต่กลิ่นแรงมาก
เป็นกลิ่นของ
เป็นกลิ่นก็เป็นกลิ่นรวมๆนะครับตรงนั้น
ทั้งปัสสาวะทั้งอุจจาระของเขา
อุจจาระครับ
ดินเวลาที่ฝนตกลงมาความเฉอะแฉะโคลนต่างๆคือสภาพทุกอย่างมันเหมือนแบบ คืออย่างคนถ้าเราไปอยู่กันเนี้ย
ครับ
2 นาทีเราก็อยู่กันไม่ได้อะ
สภาพคือไม่ได้เตรียมพอมารองรับสุนัขจำนวนเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เราเดินเข้าไปดูในส่วนของ ห้องรักษาของน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเขาจะเป็นโกดังเก่าที่
เก็บอาหาร
ไว้เก็บอาหารสัตว์มาก่อนนะฮะ
เมื่อก่อนเก็บอาหารโคกระบือครับ
ใช่เขาก็ดัดแปลงเป็นห้องรักษานะฮะซึ่ง ด้วยสภาพอากาศหรือห้อง ส่วนต่างๆเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยต่อความสะอาดหรือว่าต่อการรักษาน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเลือกที่จะไป เนรมิตที่นั่น
ใช่ครับ
ทีมนี้เขาดูมีสาระไม่เหมือนทีมนู้นโอ้พูดจาอะไรไม่มีหลักมีเป็นเกณฑ์
นี่ก็มีสาระครับพี่
ยังไง
สาระเลวครับ
ช่วงนี้นะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมพี่ภูมิและพี่เพชรจ้าจะมีสาระขนาดไหนช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ